คือคนหูหนวกเนี่ยสำคัญคือเขาใช้สายตาเนื่องจากหูเขาไม่ได้ยิน เขาจะใช้สายตาในการมอง แล้วเขาก็ต้องเรียนภาษามือ แล้วภาษามือเนี่ยต้องใช้ยังไงเป็นแบบไหนมีไวยากรณ์อย่างไร เรามีไวยากรณ์เป็นภาษามือของเรา ถ้าประโยชน์ประโยคภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราไปลงไปโรงเรียนในตอนเช้าเวลาเก้าโมง ถ้าทำภาษามือเป็นคำๆ แต่ไวยากรณ์ของภาษามือไทยคำว่าโรงเรียนไปเช้าเก้าแบบนั้นครับ คือไวยากรณ์ภาษามือจะแตกต่างกับภาษาพูดของภาษาไทย ก็คือเรามีไวยากรณ์เป็นของเราตามหลักของภาษามือสำหรับตอนนี้นะครับในสังคมไทยตอนนี้เข้าใจว่าจะมีคนหูหนวกด้วยกันเนี่ยสามประเภท กลุ่มคนหูหนวกหมายความว่าเขาคือไม่ได้ยินเลยตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเป็นคนหูหนวก และภาษาแรกของเขาก็คือภาษามือ ซึ่งเป็นภาษาของคนหูหนวก มีวัฒนธรรมเป็นของคนหูหนวก มีการศึกษาแบบคนหูหนวก เสียงเนี่ยเขาไม่สามารถจับได้เลยครับ นั่นก็คือว่าเขาเป็นคนหูหนวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง กลุ่มคนหูตึง หมายถึงอาจจะจับเสียงได้บ้าง ได้ยินคำ ได้ยินอะไรอยู่บ้าง พอประมาณแบบนั้นครับ แต่ว่าคุยโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะรับสายได้แต่ไม่ชัดเจน ในการสื่อสารเนี่ยก็สามารถสื่อสารกับคนหูดีได้ แล้วสามคนหูหนวกภายหลัง หมายความว่าเกิดมาเป็นคนหูดี ไม่แน่ว่าอาจจะมีโรคเจ็บป่วย ทำให้เสียการได้ยินภายหลัง หรือว่าเกิดอุบัติเหตุทำให้หูดับไปได้